รวมจิตใจกันรวมป้องกันพ้องภัย
รวมจิตกันไว้ป้องกันภัยบ้านเมือง
รวมจิตใจกันรวมป้องกันพ้องภัย
รวมจิตกันไว้ป้องกันภัยบ้านเมือง
ชาติรุ่งเรืองด้วยสามัคคี
โลกยามนี้มีภัยคุกคาม
เมื่อเกิดโรคภัยทุกอย่างเปลี่ยนไป
นั้นต้องทำใจทุกชั่วโมงยามต้องทำตามวิธีปวงชน
เมื่อเกิดโรคภัยทุกอย่างเปลี่ยนไป
นั้นต้องทำใจทุกชั่วโมงยามต้องทำตามวิธีปวงชน
เหล่าแพทย์พยาบาลท่านอาจหาญเหลือใจ
ทุกยากเพียงไรท่านไม่เคยเอ่ยบน
เหล่าแพทย์พยาบาลท่านอาจหาญเหลือใจ
ทุกยากเพียงไรท่านไม่เคยเอ่ยบน
ท่านอดทนเสี่ยงโรคเสี่ยงภัย
ช่วยชาวไทยให้ชีวิตยืนยง
อดทนทำงานแค้นญาติใดปาน
ด้วยความเชี่ยวชาญทุ่มทั่วตัวคนเพื่อปวงชนได้พ้นทุกภัย
อดทนทำงานแค้นญาติใดปาน
ด้วยความเชี่ยวชาญทุ่มทั่วตัวคนเพื่อปวงชนได้พ้นทุกภัย
ไม่มีงานทำก็ต้องจำใจทน
ทุกทั่วตัวคนต้องอดทนกันไป
ไม่มีงานทำก็ต้องจำใจทน
ทุกทั่วตัวคนต้องอดทนกันไป
อยากยิ่งบันไดเราก็ไม่หลบหนี
รวมชีวิตกันเป็นกำลัง
จะอยู่แห่งใดใกล้ไกลเพียงใด
ส่งกำลังใจไปให้ถึงกันไม่เลือกฉันอยากดีมีจน
จะอยู่แห่งใดใกล้ไกลเพียงใด
ส่งกำลังใจไปให้ถึงกันไม่เลือกฉันอยากดีมีจน
สุขอนามัยจำใส่ใจไว้พลัน
ใส่หน้ากากป้องกันและล้างมือบ่อยๆ
สุขอนามัยจำใส่ใจไว้พลัน
ใส่หน้ากากป้องกันและล้างมือบ่อยๆ
พวกเราคอยถอยห่างจากกัน
ว่าสักวันโรคร้างจางไป
หากมีสิ่งใดล้วนแบ่งปันไปน้อยมากอย่างไร
เราให้แก่กันร่วมสร้างสรรค์สวรรค์ไทยไทย
หากมีสิ่งใดล้วนแบ่งปันไปน้อยมากอย่างไร
เราให้แก่กันร่วมสร้างสรรค์สวรรค์ไทยไทย
รักคนไทยจะฉันรักคนไทยรักคนไทยจะฉันรักคนไทย
โควิด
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 โควิดอย่าชิดอย่าไกล
อยู่ห่างไกลจะปลอดภัยนะเธอ
ใส่หน้ากากถ้าอยากพบเจอ
ใส่หน้ากากถ้าอยากพบเจอ ล้างมือเสมอเป็นประจำทุกวัน ล้างมือเสมอเป็นประจำทุกวัน โจะติงติงทังติงทังติงโจะติงติงทังติงทังติง
โควิด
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 โควิดสร้างวิถีชีวิตใหม่
ทำการสิ่งใดระวังไว้กันและกัน
อย่าเห็นแก่ได้เอาเปรียบ
อย่าเห็นแก่ได้เอาเปรียบ เราต้องมีระเบียบมีวินัยร่วมกัน เราต้องมีระเบียบมีวินัยร่วมกันโจะติงติงทังติงทังติงโจะติงติงทังติงทังติง
ยามดีเราก็มีความสุข
ยามที่เราก็มีความสุข ครั้นเมื่อยามทุกข์ เราก็ทุกข์ไปด้วยกัน
ยามดีเราไม่มีลำบาก
ยามที่เราไม่มีลำบาก แต่เมื่อยามยาก เรามาไปด้วยกัน
คนเหนือมีข้าวในนา
คนเหนือมีข้าวในนา คนใต้มีปลา เรามาแลกกัน
โควิดทำให้เราลำบาก
โควิดทำให้เราลำบาก ใครมีเงินมาก ก็มาแจกกัน
บางคนนะก็ตั้งโรงทาน
บางคนก็ตั้งโรงทาน ใครมีอาหาร ก็แบ่งกินกัน
มีผู้ตั้งตู้ปันน้ำใจ
มีผู้ตั้งตู้ปันน้ำใจ ใครมีอะไรอะไร ก็มาใส่ไว้พัน
ชาวบ้านทำอาหารถวายวัด
ชาวบ้านทำอาหารถวายวัด ถึงยามติดขัด ก็นำมาให้ทาน
คนจีนคนฝรั่งแขกไทย
คนจีนคนฝรั่งแขกไทย อยู่ที่ใดๆ คนไทยมาช่วยกัน
ขอบคุณนะพี่น้องชาวไทย
ขอบคุณนะพี่น้องชาวไทย ช่างดีกระไร ที่เราไม่ทิ้งกัน
พี่น้องเพื่อนพ้องชาวไทย
พี่น้องเพื่อนพ้องชาวไทย
ไม่ว่าอยู่แห่งใด
เราก็ไม่ทิ้ง กัน